สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ เช็ดกล้องนิดหนึ่งสะอาดแล้วนะ ตอนนี้เรามาดูแนะนำหน่อยนิดนึงค่ะ วันนี้มาทานอาหารอะไรคะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทาน ชาบูอีสานนะคะ กับ อาจารย์ดรyasotharaค่ะ วันนี้ก็พากันมาเลี้ยง ชาบูนะคะ น่าจะเป็นหมูหรือเปล่า <laughs> นี่เป็นหมู ชุด ชาบูนะคะประมาณนั้นนี่มีผักมีเผือกมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มเยอะเลยค่ะประมาณนั้น
แนะนำน้ำจิ้มหน่อยนิดนึงค่ะ
น้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มหลายรสนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มของ เอ่อเรียกอะไรนะนี่
น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวกับน้ำจิ้ม
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะคะ
แจ่วฮ้อน
ของของเราเราบ้านเราแล้วก็นี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มของเกาหลี <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นน้ำปลาแบบแบบ ที่เขากินแบบซูชินะเขาเรียกเนี้ย
อ่าอ่า
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นวากาเมะเนาะ
เรียนเชิญค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็มีกุ้งเพิ่ม
อันนี้จะเป็นวากาเมะนะคะ
แล้วก็มีกุ้งเพิ่มค่ะเราก็ใส่กุ้งเพิ่มแล้วก็
ใช่ กุ้ง
ใส่สาหร่ายทะเลค่ะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวส่งมาให้ฉันด้วยนะอันนี้
นะคะท่านผู้ชม มาค่ะ หิวละรอนานละนะคะ นี่โอ้โหน้ำเดือด เลิศ